สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า วันนี้ทาวเวอร์เป็นสีแดงเนาะ ป้าดาวมาถ่ายแหมละเจ้า มาเจ้าพี่ป้าน้าอาลูกหลานมาชมทาวเวอร์เนาะ สาวทาวเวอร์หรือว่าหอคอย วันนี้เปลี่ยนสีแดงเจ้า เกียวโตทาวเวอร์จะมีคำสัญลักษณ์ของเปิ่นเนาะ เกียวโตทาวเวอร์ แม้จะเป็นสิ่งปลูกสร้างใหม่ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ ของทางวัฒนธรรมของเกียวโต ด้านล่างของหอคอยที่สูง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมตร คุณจะพบกับโรงแรม ร้านค้า หรือแม้กระทั่ง ห้องอาบน้ำสาธารณะค่ะ แล้วจะได้ป้าดาวก็จะเขียนติด ติดใต้คลิปไปเนาะติดแพ็คลิ้นท่านเจ้า วันนี้เปลี่ยนสีแดงเนาะ ก็เลยมาถ่ายแหมเอียกะ บัดจะแบบเปลี่ยนทุกวันนะเจ้า กำเดียวถ่ายเสร็จแล้วป้าดาวก็อันจะนั่งแท็กซี่กลับเนาะ อยู่ตีบ้านป้าดาวเห็นเขาใส่เป็นสีแดงก็เลยกะก็เลยมาเอียกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตีแท็กซี่เนาะ ใครจะกลับบ้านก็มาขึ้นรถแท็กซี่ตัดนี่กับแถวนี่ หรือว่าจะขึ้นตรงที่ถนนก็ได้ ตรงนี้เป็นห้างเจ้าเนี่ย เป็นห้างใหญ่เนาะแถวนี้เนาะ ตีอยู่บ้านป้าดาวทายเห็นตั้งหลังนั่นแหละเจ้าห้างนี่แหละ คือวัดนะเจ้าเปิ่นเอามาตั้งไว้ในนี่เนาะ งาม กำเดียวถ้าเปิ่นติดไฟจะสวยจะงามเจ้า ร้อยหำน้อยเนาะเปิ่นจะติดไฟเนาะ ชมเพลินๆเจ้าเนาะ หายง่อมหายเหงา ที่เสียงปิ้งปองปิ้งปองนี่มันเสียงในห้างเนาะ เวลาไผ่เดินเข้าก็ปิ้งปองเวลาไผ่เดินออกมันก็ปิ้งปองนี่ในเสียงนี่นะ อย่างบ้านเฮาก็มีละเจ้าในห้างอะเนาะ นี่แหละเจ้าทาวเวอร์เวลามันเปลี่ยนสี ถ้าต้องการเห็นมดก็ต้องมานะมาถ่ายเอาเจ้านั่งรถแท็กซี่มาประมาณสองมิเตอร์เนาะ ทางไปทางมาก็หมดอยู่เจ้าประมาณสามสี่ร้อยบาทเนาะ ถ้าคิดเป็นเงินบาทเงินไทยนั่นนะ ทาวเวอร์ทาวเวอร์หรือว่าหอคอย งามเจ้าสีแดงเนาะ แดงออกส้ม <laughs> หมูว่าแดงสีหยัง ก็เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนสีอีกป้าดาวจะมาถ่ายอีกเนาะ สีลักก็คือสีขาวที่เคยเอาลงอ่ะเจ้า รอบๆนี่ก็เป็นแท็กซี่เนาะนี่ละเต็มนี่เจ้าแท็กซี่เนาะ รถยี่ห้อหยังก็มีเจ้า บริษัทหยังก็มีเนาะแท็กซี่เนาะ กำเดียวถ้าป้าดาวบอกขึ้นแท็กซี่ป้าดาวก็จะเดินกลับอีกอะ เดินกลับไปก็ประมาณยี่สิบห้านาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงเนาะ นี่แหละเจ้าหอคอยเนาะ สมเพลินๆเจ้า คนเยอะกับเจ้าแต่ป้าดาวมันถ่ายตั้งหน้าเนาะ คนอยู่ตั้งหลังนี่ <laughs> คนที่มันมาดูว่าเจ้าเปิ่นเดินมาทางหลังเจ้า นี่ละเปิ่นล้อมรั้วเลยละเจ้าป้าดาวมาอยู่ตั้งหน้าถ่ายนะเนี่ย เนี่ยนะคนได้ยินเสียงคนก็ คนเปิ่นเดินตั้งหลังป้าดาวเนี่ย นะคนเต็มนี่ แต่ตาป้าดาวมายืนอยู่ตั้งหน้าเนาะเห็นแต่รถเนี่ยกันเนี่ย คนเปิ่นมาเดินแอวพ่องเปิ่นนั่งรถไฟ จะกลับบ้านพ่อง บางคนก็ลงรถไฟมานั่งแท็กซี่กลับไปบ้านพ่องเอียกะ มีหลายอย่างเนาะ นี่แหละเจ้า ทาวเวอร์เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเปิ่นติดไฟจะจะงามเจ้าทุกปีป้าดาวจะมาถ่ายเนาะ ป้าดาวต้องมาอยู่ตั้งหน้าถ่ายนะเพอตั้งบนนี่มันเป็นเป็นหลังคานี่ค่ะเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้เปิ่นล้อมหมดเลยเจ้าถ้ามาอยู่ตั้งหน้าถ่ายทาวเวอร์มันจะไปเห็นเนาะ มันบังอีกอะ เนี่ยป้าดาวต้องมาอยู่หน้าเนี่ยนะถ่ายเนี่ยตอนนี้นะ เนี่ย แล้วจะได้ป้าดาวก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วจะได้ป้าดาวก็จะมาถ่ายให้แหมเนาะ นี่แหละเจ้าทาวเวอร์เวลาเปลี่ยนสีเนาะ ชมไปเพลินๆเจ้า เพราะว่าป้าดาวมันลงคลิปกับเขา มันก็เบื่อเหมือนกันเนาะ ป้าดาวยังสอบมาดูมาชมเลยเจ้าเนี่ย ตอนนี้เป็นยังบัดติดไฟเด้อเนาะรอบๆนี่เนาะ เนี่ย แหมน้อยไปจากต้นไม้เนี่ยนะเจ้าไปจะติดไฟเนาะรอแหมน้อยหนึ่ง ติดไฟปีใหม่อะเนาะ แต่มันอดบ่ได้นั่นเจ้าเวลาเห็นทาวเวอร์เปลี่ยนสีป้าดาวก็อยากมาแล้วอ่ะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ป้ากับคลิปใหม่คลิปหน้าเจ้า